ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ MyPHP ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับฟุตบอลโลกสุดอลังการกับการปิดฉากนะครับ แบบเทพนิยายนะครับ ครับ ก่อนที่ไปเข้าเรื่องก็ขอเกริ่นเกี่ยวกับฟุตบอลโลกก่อนนะครับ ครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รอบคัดเลือกนะครับ เป็นการแข่งขันนะครับ ที่จะขึ้นโดยสมาพันธ์นะครับ ที่ย่อยเป็น หก สมาพันธ์ของฟีฟ่านะครับ เพื่อตัดสินหา สามสิบเอ็ด จาก สามสิบสอง ทีมครับ ที่จะลงแข่งใน ฟุตบอลโลกนะครับ ร่วมกับกาตาร์ที่ซึ่งผ่านเข้ารอบมาโดยอัตโนมัตินะครับ ในฐานะเจ้าภาพ โดยมีจากทีมชาติสมาชิกฟีฟ่านะครับ ทั้งหมด สองร้อยหก ทีมนะครับ ในทีมการลงแข่งขันนะครับ การแข่งขันนี้ก็เริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า นะครับ และมีกำหนดสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยการแข่งขันบางส่วนก็ได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากมีการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ ครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับการปิดฉากของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ลีโอเนล เมสซี่นะครับ เป็นดาวเด่นนะครับของอาร์เจนตินาที่กลับสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลโลกที่ทำคะแนนสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่สร้างมาตรฐานใหม่ ใน ในในสนามและทั้งนอกสนามนะครับ โมร็อกโกก็ช่วยสร้างประวัติศาสตร์ในการให้กับแอฟริกานะครับ ก็ขณะที่เอ็มบัปเป้นะครับผมที่พังงาดในความพ่ายแพ้ และนี่เป็นฟีฟ่าเวิลด์คัพที่ไม่เหมือนใครนะครับผม ครั้งแรกนะครับที่จัดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับ ครั้งแรกที่ได้เล่นในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมครับ และเป็นครั้งแรกในการจัดในพื้นที่ภูมิภูมิศาสตร์ในขนาดเล็กที่กาตาร์นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นำเสนอแปลงใหม่ของ เทศกาลเก่าแก่นะครับและศิลปและเป็นที่ชื่นชอบของฟุตบอลนะครับ แต่ในขณะที่ก้าวไปจุดสู่ใหม่นะครับผมใหม่ๆนะครับ มาพร้อมกับโอกาสเช่น โอกาสใหม่ในการชมการแข่งขันฟุตบอลหลายนัดในวันเดียวกันนะครับ ความเสี่ยง ชัดเจนและการที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เกเน่อินฟานติโนนะครับยอมรับนะครับผมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่าเขาสารภาพถึงความกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันเกี่ยวกับ การที่มีแฟนบอลจำนวนมากนะครับ หลากหลายประเทศในเวลาเดียวกันที่ไปสถานที่เดียวกันนะครับ ครับในฟุตฟุตบอลปกตินะครับ คุณก็คือจะมีแฟนบอลอยู่สอง ประเทศอยู่ในเมืองเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มากกว่านั้นนะครับ ประธานฟีฟ่าเสริมว่าที่นี่คุณจะมีทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศรวมถึงแฟนบอลอื่นๆจากทั่วโลก มาสนุกกับฟุตบอลโลกเดียวกันนะครับผม ในที่เดียวกัน เนื่องจากการดังกล่าวนะครับ มีประชามีประชากรน้อยกว่า สองจุดเก้า ล้านคนนะครับ และสนามกีฬาก็มีทั้งหมด รัศมีนะครับ สามสิบห้า ไมล์จึงเกิดคำถามนะครับขึ้นตามธรรมชาติว่า กาตาร์และโครงสร้างพื้นฐานจะรับการบุกของจำนวนนี้ ได้ไหมได้อย่างไรนะครับคนอื่นสงสัยว่า ค่าตั๋วในสนามจะส่งผลกระทบต่อ ทัวร์นาเมนต์นะครับการจัดขึ้นในฤดูของประเทศนะครับผมประเทศของผู้เล่นส่วนใหญ่ไหมครับ โดยโดยใช้เวลางานเตรียมตัวที่ลดลงและเป็นผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแน่นอนว่า นะครับผมความสงสัยเหล่านั้นนะครับจะถูกพัดพาไปทีน้อยด้วยกระแสของฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับผม ก็จัดองค์กรนะครับที่ไร้ที่ติดและบรรยากาศที่เป็นมิตรและน่าหลงใหลนะครับก็ บนท้องถนนและทั้งสเตเดียมนะครับ เจอร์คันนะครับคริสแมนในสัปดาห์นี้ครับได้อธิบายว่าฟุตบอลโลกครับที่จัดขึ้นนะครับผมเพื่อเป็นความสมบูรณ์แบบใน ขณะที่อินฟานติโนนะครับนั้นห่างไกลจากคนเดียวนะครับผม ในประเทศกาตาร์ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ ครับเราก็จะมาดูนะครับผู้ชนะเลิศของปี บอลโลกนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอันดับที่อันดับที่สามก็ได้แก่นะครับผมโครเอเชียนะครับอันดับที่สองก็ได้แก่ฝรั่งเศสส่วนแชมเปี้ยนปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ก็ได้เป็นนะครับอาร์เจนตินานะครับ ที่ได้รับรางวัลนะครับผมจากบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาคนแรกก่อนนะครับผมรางวัล adidas นะครับ Golden Ball นะครับผมลีโอเนลนะครับผมเมสซี่นะครับจากอาร์เจนตินานะครับอันต่อไปเป็น adidas นะครับ Golden Boot นะครับผมเป็น คีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับจากฝรั่งเศสนะครับ รางวัลต่อไปเป็น adidas Golden Golden Glove นะครับผมเป็น เอมิเลียมาร์ติเนสนะครับผม ครับรางวัลต่อไปนะครับผมเป็นผู้เล่นนะครับที่อายุน้อยยอดเยี่ยมนะครับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับจากอาร์เจนตินานะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นของประเทศที่โดดเด่นในฟุตบอลโลกนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มาประเทศแรกก่อนเลยนะครับประเทศอาร์เจนตินานะครับ ครับสุดเด่นกับเครื่องเล่นนะครับในเช่นเดียวกันนะครับที่ไม่มีใคร เห็นความพ่ายแพ้นะครับผมนัด นัดที่เปิดตัวกับสนามต่อซาอุนะครับ น้อยคนมากนะครับที่คิดว่าอาร์เจนตินานะครับผมน่าจะฟื้นตัวจากการกลับมาเพื่อบรรลุฝันนะครับ ยาวนานในในสถานการณ์ที่ประทับประทับใจและน่าทึ่งเช่นนี้ครับ สำหรับคือเครื่องของขังมีผู้ใดมากมายนะครับ เมสซี่เป็นบุคคลที่เป็นที่รักที่แท้จริงนะครับซึ่งอยู่ห่างไกลจากพรมแดนอาร์เจนตินา และ แล้วก็ผู้บรรดานะครับผม ผู้เป็นกลางทั่วโลกครับต่างหลงใหลและเปลี่ยนใจเลื่อมใสในศรัทธา ทีมของเขาและแสวงหาทีมชัยชนะของ ของนักมายากลตัวน้อยในฟุตบอลโลกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีมอาร์เจนตินานะครับผม ที่พลิก กลับมาหลังจากแพ้ประเทศซาอุ นะครับผมอาระเบียนะครับ จะไปดูทีมที่สองกันเลยนะครับ ทีมสองในปีนะครับผมในปีสองปีบอลโลกสองพันยี่สิบสองก็เป็นทีมโมร็อกโกนะครับ ครับทีมโมร็อกโกก็เป็นทีมแรกของอาจากทวีปอเมริกานะครับที่ใช้เวลาถึง แปดสิบแปด ปีนะครับในการผ่านเข้ารอบรองชิงอารอบรองนะครับชนะเลิศฟุตบอลโลกนะครับโมร็อกโกเป็นผู้ ประเทศเป็นผู้นะครับผมประเทศแรกนะครับที่เบิกทวีปแอฟริกาที่เข้ารอบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ กำราบเบลเยียมนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็คือไซยีโบชัวแล้วก็ นักเตะอื่นๆนะครับผมฮากิมี่เซเยตนะครับผม สามารถกำจัดสเปนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและโปรตุเกสในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผม ครับแต่ก็ยังไงนะครับก็ต้องแพ้ให้กับฝรั่งเศสนะครับผมในช่วง ทีมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเผชิญหน้านะครับผม ที่จะ หลังจากที่แพ้ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ไปชิงกับรอบที่สามนะครับ End to End นะครับก็ต้องพ่ายแพ้กับให้กับโครเอเชียนะครับในศึกชิงเหรียญทองแดงครับ ครับทีมต่อไปก็เป็นทีมชาติโครเอเชียนะครับผมทีมชาติโครเอเชียก็ต้องเป็นที่หนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผม ประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับประเทศที่มีประชากรน้อยนะครับผมกว่าสี่ล้านคนนะครับจบด้วยอันดับสองและอันดับสามของรุ่นติดต่อกันนะครับ ครับซานโก้ครับดาริกนะครับผู้เล่นหลักหลายคนนะครับใน ในช่วงบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะครับเช่นดาริเจลนะครับบูบูบาซิกนะครับอีวานคาริติตนะครับ มาริโอมา มามาซูคิตนะครับและดาวรุ่งใหม่ๆนะครับเช่น โดมิกลิวาโคนะครับผม และจอสโตกาดิโอนะครับผมเพิ่มเติมนะครับที่เต็มไปด้วย พรสวรรค์อันสูงสุดของลูก้าสโมดิชนะครับไฮไลท์ของโครเอเชียที่สามารถกำจัดบราซิลตัวเต็งของทัวร์นาเมนต์อย่างน่าทึ่งระหว่าง เส้นทางสู่การเป็นที่สามนะครับ ครับต่อไปก็เป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นแชมป์สี่สมัยนะครับอย่าง สามารถเอาแชมป์สี่สมัยอย่างเยอรมันนะครับที่เป็นยักษ์ใหญ่แห่งศตวรรษในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับสเปนนะครับคว้าแชมป์ กลุ่ม E นะครับได้หรือไม่นะครับผมทีม ญี่ปุ่นนะครับผมได้เยาะเย้ยคำถามทั่วไปว่ากำลังประเมินด้วย การสังหารยักษ์ใหญ่ทั้งสองนะครับที่จบด้วยระดับต้นๆนะครับ ซามูไรบลูนะครับผมก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นเพียงที่สามในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกนะครับ และเป็นทีมแรกนะครับผม ที่สามารถ นะครับผมสามารถกำราบนะครับเยอรมันตะวันตกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ที่ชนะสองเกมและแยก และแยกโดยตามหลังนะครับผมในช่วงเวลาครึ่งพักหลังนะครับผม ครับและทีมญี่ปุ่นนะครับผมก็สามารถเอาชนะนะครับผมทีมยักษ์ใหญ่ทั้งสองทีมเช่นทีมเยอรมันนะครับผมแล้วก็ ทีมสเปนนะครับปีนี้ก็เลยเป็นทีมญี่ปุ่นที่โดดเด่นนะครับเป็นทีมเอเชียที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ต่อไปเราก็ไปดูนะครับผลนะครับผมสำเร็จของแต่ละคนนะครับ คนแรกกันเลยนะครับผมก็เป็นนะครับผม อันนี้เป็นลีโอเนลนะครับสกาโลนีนะครับผม เป็นโค้ชนะครับชาวอาร์เจนตินาที่อายุน้อยที่สุดนะครับอายุของเขาคือ อายุยี่อายุสี่สิบสี่ปีนะครับผม เป็นอายุน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชาติอย่างเซราหลุยนะครับ มอติอาโมเนติสนะครับผมซึ่งอายุสามสิบเก้าในช่วงปี อ่าหนึ่งพันนะครับผมหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดที่คว้าฟุตบอลโลกได้นะครับผม คนต่อไปนะครับยันฮิบูโน นะครับผมเป็นฮีโร่ของโมร็อกโกที่กลายเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่บันทึกนะครับผม สามารถนะครับเคลียร์สาม clean shot ในช่วงฟุตบอลโลกนะครับผมในรอบเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นผู้ที่ป้องกันประตูจนทำให้ทีมโมร็อกโกนะครับมาถึงรอบชิงอันดับที่สามได้ครับผม โอลิวิเย่นะครับชิลูนะครับผมก็เป็นนายนายใหญ่ของชาวฝรั่งเศสนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นให้กับฝรั่งเศสเนื่องจาก อาการเจ็บของคาริมเบนเซม่านะครับช่วงก่อนทัวร์นาเมนต์ช่วงท้ายนะครับแต่แน่นอนครับ ว่าการใช้โอกาสอย่างเต็มที่โดยทำ ประตูไปสี่ประตูนะครับเพื่อขยับนะครับผมไปอยู่ที่ ห้าสิบสามประตูของประเทศของเขานะครับซึ่งทำลายสถิติของเทอรี่อองรีนะครับผม ที่ทำไปทั้งหมดนะครับผม ห้าสิบเอ็ดประตูนะครับ ต่อไปนะครับเนย์มาร์นะครับผมก็ในทัวร์นาเมนต์นี้จบด้วยนะครับผมน้ำตาของนักเตะหมายเลขสิบนะครับของบราซิลนะครับ แต่เขาก็ยังเปรียบเปรียบเทียบเท่ากับนะครับการการยิงทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดประตูของเปเล่นะครับที่กลายกลายเป็นผู้ทำสถิตินะครับร่วมกับ ทีมชาตินะครับผม ทีมชาติของเขาไปด้วยนะครับ ครับคนต่อไปก็เป็นฮูโกโยริสนะครับผมเป็นกัปตันทีมฝรั่งเศสนะครับผมที่แซงหน้าของลิเลนไทอัมนะครับในฐานะเจ้าของสถิติสูงตลอดกาลของประเทศนะครับที่ อ่าและยังกลายเป็นนะครับผมผู้รักษาประตูคนแรกนะครับที่ ทำลายสถิติลงฟุตบอลโลกนะครับครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับผม ต่อไปนะครับผมแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนก็จบด้วยนะครับประตูที่ห้าสิบสองและห้าสิบสามนะครับ ของเขาให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับผม กัปตันทีมชาติอังกฤษนะครับขยับเคียงข้างมาจากเวย์นรูนี่ในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของ ทีไลออนนะครับผม ครับต่อไปก็เป็นอีวานเปริซิชนะครับผมอีวานเปริซิชนะครับเป็นกองหน้าชาวโครเอเชียนะครับ ที่ทำประตูได้หนึ่งลูกประตูนะครับและสามารถวางสองลูก ให้กับนะครับผมวาเลนี่ครับหมายความว่าตอนนี้เขา ก็มี หก ประตูและห้าแอสซิสต์จาก สาม สามฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนะครับมีเพียง เมสซี่นะครับผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นนะครับที่สามารถเรียกร้องและการมีส่วนร่วมเป้าหมายโดยตรงนะครับได้มากที่สุดในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ครับต่อไปคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายก็เป็นกอนซาโล รามอสนะครับผมเป็นดาวรุ่งโปรตุเกสนะครับ ก็ ประสบผลสำเร็จก็คือกลายเป็นนะครับผู้เล่นคนแรกนะครับที่ทำแฮตทริกนะครับใน การออกสตาร์ทนะครับฟุตบอลโลกครั้งแรกนับจากนะครับผม มิโรสลาโคเซ่ในช่วงปีนะครับผม ปี สองพันสิบ นะครับเขายังรับผิดชอบนะครับผมเสียงแหลมครั้งแรกนะครับในรอบน็อกเอาท์นะครับนับ ตั้งแต่นะครับโทมัสสคูลนะครับสคูลาวินที่อิตาลี ที่ยังเคยทำไว้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมครับแล้วก็สรุปได้ว่านะครับการปิดฉากของบอลโลกในปีนี้นะครับก็ เราก็จะได้รับรู้เกี่ยวกับนะครับผมว่า ครับบอลโลกปีนี้นะครับผมจัดขึ้นที่ใดนะครับผมและมีกี่ทีมเข้ารอบนะครับผม ก่อนที่ทีมแต่ละนะครับก่อนที่เขาจะ มาถึงจุดนี้ได้นะครับเขาก็ แพ้ทีมครับผมแพ้เขาก็แพ้ทีมเล็กนะครับเขาก็แพ้ ทีมที่เราไม่คาดคิดมาเหมือนกันนะครับผม เราก็ได้รับรู้นะครับว่า ครับ ว่าอันดับของแต่ละทีมนะครับตั้งแต่อันดับสามอันดับสองอันดับหนึ่งนะครับผมว่าเป็นทีมอะไรที่คว้าบอลโลกไปนะครับผม แล้วยังก็ยังมา ได้รับรู้เกี่ยวกับนะครับผมนักเตะที่ได้ได้รับรางวัลนะครับในบอลโลกนะครับว่ามีรางวัลอะไรมั่งครับผมหลักๆก็มีอยู่สี่ สี่รางวัลนะครับที่ได้รับนะครับผม เราก็มาดูผู้ประสบผลสำเร็จในบอลโลกนะครับผมของแต่ละคนนะครับ ว่ามีใครบ้างครับแต่ละคนก็ทำลายสถิตินะครับเยอะมากเลยครับในบอลโลกในปีนี้นะครับผม แล้วก็มีทีมนะครับทีมที่โดดเด่นในบอลโลกในปีนี้ครับที่ไม่คาดคิดว่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับผม ครับก็ สรุปได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแล้วผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้รับชมมากนะครับผม และวันนี้นะครับ MyPHP นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ